สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเฮ็ดแนวกินคือเก่าครับพี่น้อง นี่ อ่อมเนื้อครับพี่น้อง ผักอีเลิศครับ กับใบโหระพา สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักทุกท่าน มื้อนี้มาพบพ้อกับน้องเปรมคือเก่าครับพี่น้อง บ่ได้ไปตายทางไหน หาแต่แนวมากินคือเก่าพี่น้อง นี่ เนื้อคือเก่าพี่น้อง คนมักซี้น มักเนื้อ มื้อนี้สิอ่อมพี่น้อง เหลือแต่เมื่อวานนี่ล่ะ ให้มาอ่อม อ่อมใส่บักแข้ง บักเขือ ผัก โอ้ หลากหลายพี่น้อง นี่ที่เด็ดเฮากับใบอีเลิศหอมๆ พี่น้อง กับโหระพา ซอยก่อนพี่น้อง เอาตอนใหญ่ๆ โลดมื้อนี้ หอมแดงพี่น้อง หอยมีบักพริกอยู่บ่ล่ะเฮ้ย ตะไคร้พี่น้อง หมากพริกครับพี่น้อง หมากพริก เผ็ดๆ โลดมื้อนี้ มันแซ่บ ใส่น้ำลงไปนิดนึงครับพี่น้อง ใส่เครื่องที่เราตำลงไปครับบาดนี้ ใส่เกลือนิดนึงครับพี่น้อง โอ้ บ่นิดเด้นะพี่น้อง ปลาร้านิดนึงครับพี่น้อง แป้งนัวครับพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายครับ
อะไรอ่ะ
ใส่ดีขมลงไปครับพี่น้อง
พ่อ
เอาลูกอย่าทำครับ ครับ วาน เอามือออก ปลานิดนึงพี่น้อง นะ ในการบัน หอมขนาด ตะไคร้ใส่อีกครับ พอได้ยำ น้ำล้างโคกลงไป เดี๋ยวผมจะเอาผักใส่ก่อนเลยพี่น้อง มา มาหาพ่อครับลูก ลูกกะเครียดพี่น้องเอ้ย มันร้อนนะครับ มาจุ๊บหน่อยเร็ว จุ๊บหน่อย ลีลาลงไปพี่น้อง ผักอีเลิศลงไปครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวพ่อทำให้นะลูก เติมน้ำอีกจักหน่อยพี่น้อง
โอ้ย ยาเย็นมากมาก ไม่เหรอ
มันร้อนนะครับ โอ้ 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 มาพ่อทำให้มา โอ้ย
น้ำ
แป๊บไหนโทรศัพท์พ่ออยู่ไหน ใส่กับก้นอัวครับพี่น้อง กวนซุมื้อ นับมื้อแฮ่งกวนกว่าเก่า แต่เก่านั่งอยู่ซื่อๆ บาดนี้กวน บาดนี้วน บาดนี้ เติมความขมอีกจักหน่อยครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวพ่อทำให้ พ่อทำเสร็จก่อนนะครับลูก แป๊บหนึ่งครับ นั่งรอก่อนนะครับ
ได้ไหม ช่วยทำไมพ่อ
ครับ นั่งยืนดู ยืนดู ยืนดูได้อยู่ พ่อใส่หมดแล้วครับ
หมดแล้วเหรอ
ครับ
ใส่น้ำตาลหน่อย
ใส่ได้บาท พอแล้วครับลูก เดี๋ยวกินไม่ได้ครับ
ใส่อันนี้ไป
โหระพาพี่น้อง ข้าวคั่วครับพี่น้อง
อ๋อ ขอหน่อย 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 กระเทียม
โอ้
ต้องพ่อใส่กระเทียม
พอแล้วครับ เสร็จแล้ว พ่อใส่หมดทุกอย่างแล้ว ผมสิใส่เนื้อทีหลังนะครับพี่น้อง ซั้นมันสิหยาบครับ เอา ซิมเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งดู
น่าจะอร่อยไหม
แซ่บพี่น้อง ขมอำลำเลย
อร่อยไหมพ่อ
สุดยอด เรียบร้อยครับพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วเหรอ
ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ผู้ใดมักคลิปนี้กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ให้น้องเปรมด้วยครับ สำหรับคลิปนี้น้องเปรมลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ อ่อมเนื้อพี่น้อง ใส่ผักอีเลิศ ใส่ผักชีลาว ใส่หอมบัว แซ่บ